หอลเทือนดโดย,ยดโดยสบายดีบ่าวลาวบนนอลนกม,มาเห็นหนา้า <c oughs> เห็นตาโตเป็นๆ <c oughs> พี่น้องเอยมือนี่ตาเกลือนก้อนเหรมาบอกว่าจะมาอีกรอบช่วงแบบคนมาอีกอยู่แล้วมือนแล้วขึ้นมาได้ฮะดังหนะนักอ,อะไรพาขึ้นไปนะั่งเด็กน้องมาโลกน้าว่มีมีไฟใช้บ้างเนี่ย มีไฟวะไฟฟ้าบ่มีอยู่อ๋อแต่เรายังดูในคลิปเอ็สอง้ยผ่าไฟบนนอกมันมีไฟฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวน่อมยังมาีไ เป็นอยากินีม like <ination> <ifier> ื่เดินทางมาฮอดทางเสดไปทีเียห้อยพี่น้องเลยมันนี่มีนังในกล่องนี่ฮะ้ลงไปทางไหนบานนี่คุณเบาไปที่บ้านนะพี่เบาเอาขึ้นนี่เลยบ่นี่ขึ้นนี่ลูกขึ้นไปก่อนรถจ้า เอาเอาไอ้นีรเอาไวหนีโรดตั้งรดพี่น้องเออึ๊บมันเละได้กองโขกองถึงน้ำเนาะมาหอดบานหอดเถือนโดยสบายดีบ่าลาบ้านนกมาเห็นหน้าเห็นตาโตเป็นเพี่น้องไอมือนี่ตาเกนื่อนก้อนเาะมาอีกอยู่แล้วมืแล้วคือมาเล้ว่ะ อะไรคะคือไปนำเหน็บออกมาหรอละมีมีไฟใช้ป่ะเนี่ยมีไฟหระไฟฟ้าป่ะมียออ๋อแต่เรายังดูในคลิปเอสตองยผ่านชายบนนอมันมีไฟฟ้าหรือเปล่านสิไปใช้ป่ะนี่โดยสบายดีเด้อไปหาง้งนีไรตาน้ำตากน้ำ เอาตังน้ำป้าเจ้าคือเอาไปคาดเอาคู่ป้าจอยมาเล่าบ้างนี่โอ้พี่น้องเพคนไปตักน้ำเนาะถ้ารอเบิ่งบัดเพื่นอนเอาน้ำมาพี่น้องเลยแน,น่นัอนเนาะป้าจอยเคยเห็นบอกคนไปตักน้ำแบบนี้ไเห็นในคลิปเนาะบ้านข่อยนี่ห่อยหาไปค้านาแล้วได้ได้อย่างเด้ม,มา เอาฝากโอ้ในเครื่องเล่นพี่น้องเลยคีย์บอร์ดบ่ฮะเครื่องเลเป็นเส้อเสื้อเวคีย์บอร์ดอีกเกนเสียบเครื่องอิเล่นโซนเสียบสัตว์นี่เอาเสื่อโอ้ยประหยัดเลยเนี่ยเสียบได้ไงเพื่อมาเพื่อไปถ่ายเก็บเสื่อไป่ไอ้นี่เอาออกมาเบิร์ดหรือล่าเก็บซีน ที่ตัตับหนังกูใช่ป็นนอกไปหนังกูการตาหนุ่มเสื้อเป็นเสื้อแบบเหมือนเสื้อยีนเสื้อผูอะไรขอบคุณขอบใจหลายๆคลิปถ่ายขอบใจหลายๆตาเดี่ยวเปียกฝนถลกน่ะถึงน้ำไอ้เรื่องเสียงน้ะก็มาให้ ใช่ไหมตาเครื่องเสียงน่ะเอามาให้บ่เอามาให้เอามาให้นึกว่าเอามาให้แบบเพชรยี่เบิร์ไหนเอากลับพอได้ม้วนไม่ก็เห็นแล้วปลาแสวงอะไรแกมาอะไรเห็นคืนแล้วมาแล้วเลยวยังว่าเอ๊ะม้วนดีไว้ปลแสวงสดคนนี้มาเลยเออแต่เรากำรู้โลละจ้าไห้ทางใดบุกบูนเลยปลาสวงสตกแคไอ้นี่อะ เราสาพาไปบุกบันแล้วแกจะไปพาคนอื่นเขาเข้ามาเนี่ยมันเลยทั้งว่าโอเาไมาเท่าร่้าบะ12โมง12โมงเท12โมงเตอนนี้โมงสร็เจ็ดทุ้ามนทายู่โมงยังเจ็าทุ่เช้าเหก็นผเห็นจะไปกินตำส้ม เสาวซีบออได้เดี๋ยวสิเส้นฮาเข้าใจเอาพรุ่งกันสาวซีอยู่ไซโน่สาวซีสาวซีตายแล้วบ้านเขามีสองคนสามคนผู้สาวน่โอ้ยอยู่ทันแล้วผู้สาวโสดนี่บ่สาวโสดแล้วสาวโสดเท่ๆได้โมเมนต์บอันผู้สาวดีกว่ยคาดกันเนาะจับยู่ในตลาดแล้วไปตลาดคอยคือเห็นคุ้นอยู่นะเห็นถ่ายคลิปถ่าย เรายังคอมเมนต์มาแซวแบบคลิปมันธรรมชาติดีไงไอ้พวกที่ถ่ายคลิปก็มันตัวนอะไปทางไหนไปเลยหมู่ที่เห็ดคลิปนํากันนะคนในบ้านนี่นะเขายังเห็ดอยู่ปล่ายังอยู่เบ้าโกยยังไงเบ้าโก้ยังอยู่ในบ้านอันนี้มาเพราะอะไร ันไหนหเห็นแผมน่งหนุ่มหนาจะได้อากยางให้เราก็ชอบคิดในที่เนีที่ที่ชายบ้านนอกพาสาวตี้เป็นแยงไทพระแจะ้ <c oughs> ใไหใชนี่เรายังนอนขับใช่เนี่ยไอ้ี่แหมไปทอดแหมแล,แล้วไ้สาวตีมันขี่รถไหนอ่อ มาลูกไปใส่สารลูกไปใส่นอนเดี๋ยวสิเซลหาก่อนกันสิไปยังมาทำอีกหน่อยเด้อทราสับกันด้วยอย่งนอนเอาไปร้องร้องต้องร้องด้วยนะเนี่ยเราต้องมาร้องน้ำเด้อเครื่องเสียงเอาไฟดึงปลั๊กไฟมาร้องมึงเอาปลั๊กมาไอ้แม่งหูไปมันยังใช้ได้รยัวได้คันวัดสายบ่ได้ให้เปล่าครับเอ้่าสายบ่ได้กับเปลครับกับเขาเนาะป้าหนีจยิวยวัย ใช้น้องเพิ่นเนาะแบดขนมนำแบดนำยันไปตลาดไปเหมืนเสียงเดียวใส่ไหมภาษาปั๊มยูเพื่อนโมมาที่แรกไอ้เนี่ยมันเดี๋ยวดังข้างเดี๋ยวดังข้างไล่มันโมจนมันบอกเอาไปไปต่อยเคาะยังไงก็ไม่ไม่ดังข้างเดียวอยู่นี่ปะเหม่อนรถไฟไล่ใส่ลายมือเลยคลิปกระลงคลิปกระเราสบายเฝ้าเพิ่นมึนมือวันนีใส่สโลม แล้เอยเออเห็นบันเทิงเงินดีอ่ะไปเดี๋ยวไปเที่ยวเบาจอยกับเบากําแพคือสิบูรจักเนาะเคยเห็นในคลิปเคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นในคลิปยูทูบเบอร์นี่แหละประจําเชฟโปลกับแมนเนาะอยู่แถวนหนึลงตอนนี้ว่าไปทางนอกมีผู้ติดตามหาเลยไหวไรเสียงเป็ดเค็งไว้ไหวเนาะผู้ที่ไหว้ไหวผู้ที่ตามขึ้นไหวได้ช่วงแบบทายบเช้าแมนทายบเช้าขึ้นไหวอยู่แล้วใช่ได้ว่าหนาชิพ่านเบาเล้าไปห้าบุษเช้าี่ยมารอบนึ่ง พราะว่านอเพราะว่าเอ้ายังบาสระนะคณะกบสบายกูกบสบายท่านนั่นสิยั้งยั้งสิฟ้าไปแล้วผมเป็นยั้งผมเป็นยั้งเดี๋ยวไปนัดกันใหม่นะวันผมได้กดดูสาวเซปนเลยที่ไหนอ่าที่ไหนมาสั่ที่นี่แหละไม่โงพยาบ ที่ไหนว่าอดดูว่าว <1971. S 2> จะให้บ่าวไทยบ้านนอกพาไปดูน้องเบลทีหน่อยเล็นน้องเบลในคลิปแล้วใกล้ที่นเบลน้องเบลนะฮะน้องเบลในคลิปฮัลโหลน้องมาฮะเออมาซีล่ะบ้านท่านไหน ตาดูนะเหมือนอยู่ในภูเขาอ่ะคางคึงหมวกวันลลลลน่ะนกในหมวกวันไหมมันก็เป็นเนินเป็น,ขน,นเขาอย่างเงี้ยอืมนั่นนาท้ายคลิปเลยเหรอะไะ้โทรไปเลยลน่าจิเพจินหมววันมีแคปเจนได้หมนี่น่ารักหมดเสื้อผ้าอันนี้อ่าอนาอ่นอมีหลายอ่าขอบใจเนาะ านั้นเอามาจะโเลไรมใช่ไก่ยางก็ซื้อมาฝากเด้ไก่ยาซื้อมาฝากเดี๋ยวไปกินกับผู้สาวก็ได้กินน้ำผู้สาวก็ได้เอแนมาให้สาวตีนะเหหไ้บ้านนอกไปซื้อสาวตีเมามาไปคิดน้กัน คุณอะเลยังหอบเนี่ยนะน้องเหรอบนสวนเวียดบนทำเบาแค่ไม่แตถ่ายคลิปเลยนะถ่ายคลิปเลยนี่ด้จกบมีกันมีหูอยู่คุณกับปลาโลมาก็มีอ ชนเผ่าบรูบนี่เาบรูเมื่อก่อนเมื่อก่อนเอยเคยมาอยู่หักเดียวกับบริเวณนี่งงเลยขึ้นไปบ้านบ่อจอยบ้านแดนสวรรค์ซองไอซื้อซองยังว่าคือเคยเห็นนะบ่าวคำไพบ่าวคำไพบ่แเมนมาปีกายนี่รูปนะเธอเขาทายแบบลิลลิลเนี่ยนะแมนวะเนาะใช่จริงบุ๊ม่นจับคนพิษบ่ ผู้สาวนี่ผูยูบันนีสาวใดสาวไพครับนี่สาซีนี่ราเดียวเราเข้าคลิปด้วให้บ้จอดไปนั่งขังเราก็ได้ถ้าเราโทรหาผู้สาวไปเนาะกระป่าบรด้นะไรโทรเขายูเขาข้าเวียบตลอดทวันนะโทรติดเขาจะไปปลูกมันเนาอแมนบ่แมนปลูกมันนำไปฮสมมันหนูอย พี่น้องเราบุกยังกับซางนะเขาไปนอนกลางคืนเลยก็ได้กลางคืนเลยก็ได้กลางคืนก็ได้เขาสิบปมาพ่อฮะเขาสิบปมาบดปมากลางคืนเขานอนอยู่เพื่อนผู้สาวโสดอยู่แล้วอ๋อไต่โคมไปคือกันอื่นเนาะไปกลางคืนหมดได้เพราะว่ามือนี่เอามานอนกับมือมือประกับตัดเว้นบัดนี้เตรียมมาจิบบะโจอยโคมฮะไม่ย่างทางไปตัวิดซทบ ไปจสลองเช็ดกับเช็ดมึงบ้าเปเกลือย่เช็ดมึงด้วยฮมาเลยบอยผูไปหาบนะดไป้คมนงครั้งแรกป่าหนูมาถึงเซโปดเป็นยังไงปลามานี่เมื่อยอยบ่กไกลบ่าะไกลบอ เดินทางมาดินะไก่อยู่บ่ปลาอย่าลืมเซโนนะมาถึงเซโปเลยอย่าลืมเซโนนะปลามาแต่อยู่กรุงเทพเลยบ่อยู่จานจานทับุรีจันทบุรีก็มาเที่ยวที่มาเที่ยวเนาะเซโน้อมาเล่นสาวเซโปเลยอย่าลืมสาวเซโนไม่ได้นะคันวันลืมสาวเซโนแนี่บ่ได้กินปิ้งไก่ใหญ่เลยโอ้ย กินมาคืนแล้วเนี่ยมันกินข้าวผัดร้านเ้ดดาวแล้วแล้วเบื่อพินไก่ใหญ่ซิโน่แล้วหอเพอเซโปนทับบันแหงกินกินโอ้เนาะกินข้าวเหนียวยังกามออกเลยม่รู้จะทำไงได้ ดิเช็คเบื้องบนนี่นะฮะเช็คเชนเอามาเสกด้วยเช็คเบื้งดูไฟมาเสกจะน้อยมันจีดชั้นมันจีดมันจีนองนัจนฟังว่าได้เนี่ยสิว่าปลาเอ้ยกองกองมันเสียร์อะไรเอามาให้ผมอยู่บัดเจรไาอ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟก่อนเอฟซีเป็นเบื้องน้าว่ามันยังใช้ได้บอกยังมีชีวิตอยู่บอกว่ใช่ว่ามันยังมีลมหายใจอยู่ไหมฮะ่เป็นของบอล ็นของโมด้วยมีฮาร์ดด์บอร์ดนะฮะนี่ยเห็นเป็นของเด็กอย่างเงี้ยแต่ว่าดนตรีครบคนโตเล่นได้เลยนะแต่คนเล่นเป็นใช่ใช่เนี่ยไปให้เพื่อนมันโมงไงเอ๊ะเดี๋ยวบอกวโอ้ยดนตรีครบเลยบบเออดีดีเอาไปเอาไว้ฮะมาจะจำาบูรีพุ่บ่แม่เอามาไกลๆเนาะเสียงกองเสียงฉาบเสียง นั่งรถมาจากต้อจยาวาแต่นี่กับยังตากฝนมาผัแห้งเลยนี่กว่าชิมาหอดสซีโปนนี่ก็ดูเจอพายุสองลูกนะเข่าหนักไปเนี่เปียกมั็ดเปียกเบิเเดเลยดี๋ีวเป็นเครื่องนอกอันนี้มันเสียบเลนส์เอบีสามแล้วแฟลไดใช่ไหมฮะเครื่องเนี่ยเปิดเ,เพลงมา ต่อโทรศัพท์เลยใช่ไหมโอ้เสียบตู้โทรศัพท์เลยเปิดเลยเปิดได้บีสามหรือว yeah, ่าบนยูท right. ูบเลยไม่ได้ให้เขาทำแบบลูทูธอันนี้โทรศัพท์เราใส่ได้บ้างโดยบ่ได้ไอโฟนบ่ดได้ถ้าซัมซุงอะได้ไอโฟนไม่ได้ถ้าเป็นซัมซุงพวกเอนดอยอะไดเอนดอยอะไดของเราอะได อันนี้สายเสียกนมันสายเสียตูดทีละเสียเนียมาลุ้นน้ำการพี่น้องว่ามันจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ามันสิยังไงเนาะมันมาไกลเด้เนาะมาแต่จันทบุรีมาไกลยิองมาไกลหิ่งไปหิ่งมาใช่ไหมเจอฝนอีกเจอฝนอีกเจอตัวอันตรายเลยฝนน่ะเครื่องไฟฟ้ามันโผลกับน้ำที่ไหนที่นี่ก็ ว่าบ่าวไทยวันนอกเป็นนี่อยู่บ่ดังเสียงเปิดเป็นนี่บ่โอ้พอดีเลยเปิดตัวนี้ลองบึงซื้อๆก็ได้เน้ะบ่เปิดดังเลยโอ้ยลิ้นบ่เป็นเอ้าเดี๋ยวปลาเขาสีสอนปลาเล่นเป็นนี่บ่ปลาปลาเขาสีสอนแต่งแต่งอ้ำพี่น้องเอ้บ้านี้มาลุ่มชิมรอลุ้นนำกันว่าจะเป็นยังไงเนาะรีบให้ปลาแสวงลิ้นคักเลยแล้วเนาะฮะ ลิศวอาพัดลินเป็นนะให้ปลาแสวงพนิ้วติดต่อให้เพื่อนที่เพื่อนอยากมาหาปลาแสวงอยู่นี่อยากมาหาปลาแสวงร่วมเพื่อนอยากไปร่วมไปแกลงไปร่วมแกล้งกันหนาทีนี้ว่าไอ้มึงเอ่ยนะครับมึงโดนเรื่องหาแหวนแค่ก้มเินงงแค่ไปตามสไตล์ของเพื่อนนี่ไปแกก็เสียลมเหมือนกันนะว่าปวดถึงว่านะเรากัโดูดูในเคฟอ่ะ เราก็ยังว่าอยู่ถ้เาเขา,เขาพาไปเที่ยวสอบสอบสอบโคนแล้วพอเนั่นมาแล้วอาคนอื่นมาพบบง่ายๆก็ซุบมือเปิดนะเออมันก็น,กน่าเกลียดเลยนะแม่เมนเมนแต่ทีนี้ว่าเอา,เาละไปแบบตาสไตล์แบบไอ้ม้วนนะนะเออแกแต่เรา ชอบแกเออไปแกสายมันเทิงเงินดีไงตอนนั้เห็นไหมที่มาเที่ยวแหลกเที่ยวสองไหมพอเที่ยวสามก่อยเลยเที่ยวสามมากับไทยมากับคนไทยนะเออมากับทุมคนเไทยอยดีแล้วเนาะโอ้ยแนวจับนําจับนี่ก็บไทยได้เรื่องแล้วไทยคอนเต้นกับได้แล้วศิลเลอน์ปั้นนั่งจิ้มร้อย ไปวางสิเดี๋ยวบห้าลงไปนะอ่าโอ้ยเสียบแบตกันหงสายไม่ถึงก็ลากไปดีปักไฟสายปักยาวเสียบแบตนะแบตเบ็ดแบตยังเบิดเลยแบตทั้ชาโอ้มอเน่ไฟเบิดไวแทฉเหลือหกสิบ วิทยุแะ้วนะว้ามันวิทยุเลยอไอ้มันเป็นเหมือนคีย์บอร์ดหรือเหมือนของเล่นเด็กเลยของเล่นเด็กเนแต่ว่ามันเหนือชั้นมันเหนาอชั้นมันอัจฉริยะผู้ใหญ่ก็เล่นได้มันมีลายเสียงเหรอ พุ่นนะตัดโซโยกใช้ไรเลยบอกมาเราดึงเลยได้เบาใ้บันทอยึงเลยเสียงชิงดึงดึงดึงพุ่น เขาบีบเขาเขาเล่นเป็นนี่ที่เขากันได้มีต้องมีคนเล่นเป็นทั้งยนจ์ตเ <c oughs> ามือกินต <c oughs> ิดหาม,มานำเต็มแห้งบะนักอยู่บอบ่ <c oughs> นักตีนี้มาเรียนจากเซซือเห็นแหนมมาฝากเนะี่ยเห็นแหนมแก้ว คาร์เนลโล่เนี่ยนะปิ้งไก่เนี่ิ้งไก่น้ำอันนี้คืออะไรคือมาฝากตัวไหนพิ้งไ,ไก่กับน้องจะมาให้ลูกเรียกผู้สาวนะตางหากะเห็นใครวันก่อกวันนั้นอะไรวะมีใหม่หรืออะไรว่าไม่มีอะไรปไปสะพ้ายสาวตีวิ่ง <c oughs> ไปซื้อแหนมมาซื้อแหนมเปรี้ยวมา <c oughs> <c oughs> โอ้ยผู้สาวกับผู้หญิงเนาะ อีกชาวพ่อยก็ไปเฝ้าแม่เราบ่สบายไปพักนอนคือว่ายังเรียนได้พี่น้องเรียนได้ด้วยอ,อันนี้ก็ดังพตันป้าเลยถ้าจะเปิดเพลงในโทรศัพท์ฮะเปิดเพลงในโทรศัพท์ต้องต้องถอดไอ้สายเสียบตู้ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนีอัวมตัวกัน ถ่านเนาะเสียโทรศัพท์กบบ็ได้วันนี้ต้องโทรศัพท์เอนดอยดดิฮะแมนต้องเอนดอยตออดอยกับซัมซุงอ๋อักของไอ้นั้นอะไรอ่ะสิบเอ็ดบอ้อมเทีรทเยร์กไ้าเป็นไทยเสียบไทยเชียต้องอนดอย เดี๋ยวใช่ไม่มีเอ็นด้วยนีอยู <c oughs> <c oughs> อ่ยังไม่นอนตื่นแล้วมีแถบนี้ผม,มของคอยมีนะเป็นสีลองเพลงนี่เขาคอยขึ้นมามีนิดรักยังเก่า,าเอองานบวมีบบอกว่าบราเคยมาแถวนี้ดิที่โทรศัพท์โทรศัพท์เฮามันแบบว่ามัเราเคยมาอยู่ในพื้นที่นี้นะ ต้องคอยค้นหาเอาปี่เปิดปี่เปิดเครื่อง่ะ